หลบ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เมื่อด้านหลังของอันนี้เมื่อกี้วชิระเบญจทัศน์ ตรงนี้ก็คือนู่นเลยไป MRT ไปสวน ถ่ายซะเลย ตอนนี้เวลา6 โมงกว่าๆ เขาเรียกว่าสะพานข้ามแยกข้ามทางค่ะ ไป ห้าแยก ลาดพร้าวค่ะ นะคะแล้วก็ เดินจาก ฝั่งที่เป็น สวนจตุจักรแล้วก็เดี๋ยวเราจะข้ามไปที่ สวนรถไฟเนาะ
ใช่ใช่ น่าเชื่อ
นี่ค่ะแล้วก็หันหลังกลับนะคะเราเพื่อที่จะดูป้าย โอเคฝั่งนู้นนะคะข้ามไป สวนสาธารณะข้างๆเซ็นทรัลลาดพร้าวที่จะต้องข้ามไปอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะไปเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ สวนสาธารณะตรงนั้นเลยค่ะนี่เลยค่ะ นี่นะคะ
เดินไปลง MRT
เดินไปก็ลง MRT พหลเลยอะค่ะ โอเคไปเราไปดูระหว่างทางกัน โอ้ไฟบังค่ะแล้วก็คานบังก็คือเดินไปที่ปตท.ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะเราย้อนกลับมาแล้วก็กำลังจะเดินมุ่งหน้าไปสถานี MRT พหลโยธิน ข้ามไปฝั่งนู้น ว่าได้เรื่องบันไดค่ะฝั่งนู้นนะคะฝั่งที่เป็น สวนรถไฟ ความถี่ หมายถึงว่าความชันน้อยกว่าแล้วก็ตรงนี้จะหน้ากว้างกว่าแต่ฝั่งนี้ จะหน้าแคบแล้วก็ชันกว่าค่ะน่าจะเป็นเพราะว่าข้อจำกัดของพื้นที่ข้างล่าง เดินมาถึงแล้วนะคะMRT พหลโยธินค่ะ เซ็นทรัล